สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Eistein City เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือเลยนะ ไม่ต้องสอบนะ ก็คือเข้าเล่นได้ผ่าน API เลยนะครับ แล้วก็ IP ใต้คลิปมันเองครับ ส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะ ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ระบบใหม่เพียบเลยนะ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะ เด็กใหม่ทุกคนนะครับ จะได้รับตังค์ 8,000 นะครับ แต่ว่าถ้าเราพิมพ์ทับรับของฟรีอีกเราจะได้รถ 1 คันนะครับ ก็คือสามารถที่จะเก็บของได้ 1 กิโลนะครับ แล้วก็จะได้กระเป๋าเพิ่มอีก 1 กิโลนะครับ อย่าลืมพิมพ์ทับรับของฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาได้ภายในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็คือ 2-3 วันนี้นะ เราก็จะได้รับรถคันนี้ฟรีไปด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเพิ่มจุดรับรถแถวนี้ให้นะครับ ก็คือเราจะได้รถคันนี้ฟรีไปเลยนะครับ แจกฟรีสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับ ก่อนวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ และจุดต่อไปนำเสนอมากเลยนะครับ ก็จะเป็นร้านขายรถภายในเซิร์ฟนั่นเองครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย เปิดได้จาก GPS นะครับ ถ้าเราจะซื้อรถนะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เราสามารถที่จะมาวิ่งดูแบบนี้ได้เลยนะครับนี่อย่างเช่นถ้าเราอยากจะได้คันนี้นะ เราก็ขึ้นรถนี่ขึ้นรถแล้วก็ซื้อได้ทันทีเลยนะครับ และเราสามารถที่จะไปเสกอยู่ฝั่งนั้นได้เลยนะครับเนี่ยจุดเสกอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเราวิ่งวนดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่ามีรถแบบไหนบ้าง นี่รถยนต์ก็แบบนี้เลยนะนี่ถ้าเราจะซื้อนะ ก็วิ่งวนในรถได้เลยนะ นี่ดูมุมซ้ายมุมขวา ถ้าเราจะซื้อรถคันนี้ก็ได้นะ นี่เลย ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ นี่ก็ลองมาซื้อดูได้นะครับ เซิร์ฟนี้บอกได้เลยว่าเฟี้ยวมากๆนะครับเดี๋ยวเราซื้อดูสักคันหนึ่งแล้วกันนะครับเอาล้มถ้าเราจะซื้อนะครับเราก็ขึ้นรถนะ อย่างเช่นคันนี้เราก็ซื้อเลย กดซื้อ แล้วเราก็ลงจากรถนะครับ แล้วเราสามารถที่จะมาเสกรถตรงนี้ได้เลยนะ นี่เลย กดตัว H เท่านั้นเราก็มาเสกรถตรงนี้แหละนะ นี่เลย แล้วก็เสกรถแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ขับออกไปได้เลยนะ ถ้าเราจะเก็บรถนะครับ ลงรถก่อน แล้วก็กด H นี่เลย มันก็จะหายไปครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ เซิร์ฟนี้อย่างเฟี้ยวเลย และจุดต่อไปที่จะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นจุดโรงพยาบาลในเซิร์ฟนี้นะครับ บอกได้เลยว่าโรงพยาบาลในเซิร์ฟนี้เป็น map ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ นี่โอเคเราลงจากรถนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูด้านในนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า map ใหม่แบบไหนนะครับ 1 2 3 ฟึบก็ให้นี่ตอนนี้เราเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วนะครับทำไมไม่มีอะไรว่าไปนั่นนะครับนี่อยู่ฝั่งนี้เลย นี่ก็จะเป็น Hospital San Andrea นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ และเราสามารถที่จะมานอนเตียงในนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีเตียงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ให้เรามานอนนะครับเซิร์ฟนี้นี่เป็น map ใหม่ล่าสุดของโรงพยาบาลเลยก็ว่าได้นะครับนี่เข้าไปก็ได้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูหน่อยสิเฮ้ยเข้าไปได้ด้วยนี่แล้วถ้าใครเป็นหน่วยงานหมอนะครับ ก็มาตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีเมนูต่างๆนะนี่ที่เราสามารถที่จะมาใช้งานได้นะครับ แล้วส่วนใครที่อยากจะเป็นหมอพยาบาลตำรวจต่างๆนะครับ ติดต่อแอดมินได้นะครับ ที่ Discord ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาเปิดรับสมัครนะครับ นี่มาก่อนได้เปรียบด้วยนะครับ นี่เลย แล้วก็ยังไม่หมดนะ ด้านในตรงนี้ครับ ก็จะมีจุดเสกรถจุดพาวรถต่างๆนะครับ นี่เลยจุดพาวรถของประชาชนทั่วไปนะครับอย่างเช่นถ้ามันตกน้ำหรือมันระเบิดหรืออะไรต่างๆนะก็สามารถที่จะมาพาวตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ มีจุดเสกรถของหมอนะครับ ส่วนประชาชนจะอยู่ฝั่งนั้นเลยนะครับ เขียวๆนะไกลๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีจุดอาบน้ำแล้วก็จุดนอนด้วยนะครับ นี่เขียนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ห้องนอนนี่ห้องนอนนะครับ เข้าไปนอนได้ เพื่อที่จะ reset ค่านอนนั่นเองเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำได้นะเราต้องมีสบู่ด้วยนะครับ สามารถที่จะไปซื้อได้จากร้านค้าทั่วไปเลยนะครับ นี่เซิร์ฟนี้นะครับทำดีเหมือนกันนะครับเนี่ยและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นตลาดในเซิร์ฟนี้นั่นเองครับ จะเป็นตลาดกลางเนาะอุ้ยดูดิคนนี้อะไรครับเนี่ยตัวอะไรเนี่ย <laughs> นี่เลย เราวิ่งเข้าไปด้านในนะครับ ตลาดในเซิร์ฟนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ และก็ทำใหม่ด้วยนะครับ นี่มีร้านขายหอยนี่เป็นภาษาไทยเลยนะครับ ร้านขายปลา ขายฉลาม แมงกระพรุน ขายเนื้อวัว ขายข้าวว้าไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเป็นภาษาไทยเลยนะครับเนี่ยถ้าใครชอบเล่นแนวเซิร์ฟแบบไทยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีจุดจัดอันดับนะครับ แล้วก็จะมีร้านตลาดด้วยนะครับไม่ใช่ดิเป็นราคาตลาดเป็น economy นั่นเองนะเรามาดูตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดดูในโทรศัพท์เราก็ได้นะครับ กด Y เลือกไปที่กระเป๋าของเราเนาะแล้วก็เลือกไปที่มือถือ และมันก็จะมีเมนูต่างๆนะ โทรออกหาเพื่อน โทรหาหน่วยงานต่างๆ ได้นะครับ หรือว่าจะส่ง SMS ทำได้หมดเลยนะ เป็นมือถือทั่วไปนะครับ แล้วก็ กดตรงนี้นะ มันก็จะขึ้นเป็นตลาดโลกเหมือนเมื่อกี้นะครับ เราสามารถที่จะเช็คได้ที่ไหนก็ได้นั่นเองครับ นี่แล้วก็จะมีร้านขายส้ม มีร้านแอปเปิลนี่ท่อนไม้แล้วก็ขายแร่นะครับ แล้วก็จะมีอีกงาน 2 งานนะครับ เป็นปริศนาภายในเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเขาจะอัปเดตเข้ามาในอนาคตนะครับ นี่เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนวแบบไทยๆนะครับ อย่างเฟี้ยวเลยนี่เลย อันนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย ร้านอัพกระเป๋าและซื้อ VIP นะครับ อยู่ตรงนี้นะ นี่ดูดิอย่างเฟี้ยวเลย และสำหรับเซิร์ฟนี้มีงานมากมายเลยนะครับ แล้วก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ งานแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ ก็จะเป็นงานชำแหละเนื้อวัวนั่นเองครับ นี่ปกติเราฆ่าวัวเนาะแต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะครับชำแหละกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่เลยจะมีอยู่2โรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโรงนี้แล้วกันนะครับ มีเพื่อนอยู่เยอะดีนะนี่โอ้โหดูด้วย ซากวัวนะครับ นี่โคขุนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ กด N เลยนี่ แล้วก็จะชำแหละเนื้อวัวนั่นเองครับ นี่มีอยู่ประมาณสักน่าจะ150ตัวนะ เราสามารถที่จะชำแหละได้ทั้งวันเลยนะครับ และถ้ามันหมดนะ มันก็จะมีเวลา cooldown นะ มันก็จะ summon ออกมาเรื่อยๆแหละนะครับ นี่ก็ลองมาเล่นดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะชำแหละไปสัก2อันนะ ก็คือเราชำแหละแล้วเราต้องไป process ด้วยนะครับ และในเซิร์ฟนี้มีใบ process แบบ auto ให้เราด้วยนะครับ แจกทุกคนเลยนะครับ นี่สมมุติว่าเราได้พอใจแล้วนะครับ เราก็วิ่งมาตรงนี้ ถ้าเราเก็บมาเต็มกระเป๋าแล้วนะครับ เราจะได้เจอกับบัวน้อยน่ารักสีแดงตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลย นี่นอนตายแข็งอยู่ตรงนี้นะ <laughs> แล้วก็กด N นะ ก็คือ process นะ แต่ว่าถ้าเรามีบัตร auto อยู่ในตัวนะ ก็คือแจกให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ กด Y กด Y กด Y แล้วก็เลือกไปที่เปิดการใช้งาน auto pro ตรงนี้นะครับ นี่เลยมันก็จะ process อัตโนมัติไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดตัวของเราเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะ ผมไม่ได้กดต่อนะ ฟึบ ได้ไหม นี่ไงเห็นป่ะมันก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับก็คือเป็นงานง่ายๆแล้วก็ process แบบอัตโนมัติด้วยนะครับถ้าเราจะยกเลิกนะแล้วก็กด Y เหมือนเดิมนะนี่กด Y แล้วก็เลือกไปที่เปิดการใช้งานนะมันก็จะเป็นการปิดนะเรากดซ้ำนะครับนี่เลยถ้ามันหมดตัวนี้แล้วนะครับมันก็จะหยุดให้เรานั่นเองครับเดี๋ยวมาลองดูนะว่ามันจะหยุดไหม ว่าเราจะวิ่งต่อไปได้ไหมนะครับนี่เลย นี่อ่ะเห็นป่ะนี่ไงได้แล้วได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวลองมาเล่นดูนะครับเซิร์ฟนี้และจุดต่อไปก็จะเป็นเหมืองในเซิร์ฟนี้นะครับแต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะครับจะแปลกกว่าเซิร์ฟอื่นนะครับลองสังเกตดูนะครับมันจะมีเครื่องขุดเหมืองขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังเราด้วยนะครับนี่อลังการงานสร้างเหมือนกันนะครับอย่างกับ Transformer นะครับจังหวะนี้นี่เลยแล้วก็ขุดแร่นะขุดแบบชิวๆนะครับนี่เลยผู้เล่นอยู่กันเพียบเลยนะครับและการขุดแร่นะแล้วต้องขุดมาให้ได้2อันนะก็คือขุด2อันเราจะล้างได้1ครั้งนะครับแล้วก็จะเป็นการสุ่มด้วยนะว่าเราจะได้อะไรมานะหรือว่าไม่ได้ก็มีนะครับนี่นะเดี๋ยวเรามาลุ้นดวงของเราดูนะครับนี่ทำครั้งแรกเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรไหม <laughs> ถ้าไม่ได้นี่ฮาเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นดูเอานี่ไงได้เหล็ก1ชิ้นแล้วก็ทอง3ชิ้นนี่ไงและมันก็จะสุ่มให้เราด้วยนะครับไม่ใช่ว่าได้1อันนะก็คือมันจะสุ่มให้เราได้เยอะด้วยนะครับในบางครั้งเนาะและจุดต่อไปก็จะเป็นจุด craft อาวุธในเซิร์ฟนี้นะครับนี่ก็จะมีตู้เซฟอยู่ตรงนี้เลยนะครับอย่างเฟี้ยวเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยนะว่าตู้เซฟเป็นยังไงนะครับก็คือในเซิร์ฟนี้ก่อนที่เราจะ craft อาวุธต่างๆนะเราต้องมีตู้เซฟก่อนแน่นอนว่าเราต้อง craft กุญแจตู้เซฟก่อนนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมเราต้อง craft ไอ้ตู้เซฟก่อนนะก็คือต้อง craft กุญแจตู้เซฟเนาะขั้นตอนแรกนะเราต้องวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับก็จะมีจุด craft ของต่างๆนะครับกด N เลยก่อนที่เราจะ craft อาวุธนะครับเราต้อง craft blueprint ก่อนนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะ craft ไอ้ไม้เบสตรงนี้เนาะเราต้องมีบูปินไม้เบสก่อนนั่นเองครับนี่เลยแล้วก็ไอ้ไม้เบสพวกนี้นะครับของมันจะใช้เยอะนิดนึงนะกระเป๋าเราอาจจะเต็มนะครับเราก็ต้องเอาของพวกนี้ไปใส่ตู้เซฟเมื่อกี้ก่อนนั่นเองครับนี่แล้วก็ขั้นตอนแรกนะก่อนที่เราจะเปิดตู้เซฟได้เนาะเราก็ต้องมีกุญแจตู้เซฟก่อนนั่นเองครับโอกาสตีติดง่ายนะ 80% เลยนะครับแล้วก็ของไม่เยอะนะนี่ไง10อัน30อันเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้เงินเขียวแค่10,000เดียวเท่านั้นนะครับโอกาสตีติด 80% เลยนะครับนี่เซิร์ฟนี้เล่นง่ายนะครับแล้วก็จุดตู้เซฟตรงนี้นะนี่เท่ดีนะครับเนี่ยอยู่แบบกลางแจ้งเลยนะครับนี่และสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม